อุ้ย อีลมสิหนาวแม่งกะด้อ คร้าน แปดมื้อแล้วบ่ได้อาบน้ำ สิอาบมื้อเช้าคร้านอาบ หนาว มันคือบ่คร้านหนาวแหน่ แดดร้อนแล้วก็ขี้คร้านใส่เสื้อร้อน ขี้คร้านแก้กระดุม สิแก้ออกก็ได้ เฮ็ดหยังก็บ่เป็นตาเฮ็ด ซุมห่านี่ก็จักไปไสบุ อี พากเมียนี่ หาสิไปหากินข้าวก็คร้านลุก ว่าสิหาถ้วยหาช้อนอยู่หั้น แม่เอ้ย เฮ็ดแล้วก็น่าสิหามาไว้แต่หน้ากูโลด จักแม่นอิหยัง คร้าน
นอนหยังอยู่นี่เฒ่า ฮะ เจ้าก็บ่ไปหาขุดปู
โอ้ยอย่าสอหลายคร้าน
ว้าย คร้านสิได้กินติ
อยากอยู่ ขี้คร้านกิน
โอ้ยคือบ่คร้านหายใจเด้ซั้นน่ะ
ก็คร้านเฮ็ดนี่ล่ะ
ไปหาปู มันบ่มีแนวกินเที่ยงเดะเนี่ย จักหน่อยอั่นพ่อก็มาเดะพ่อสิจ่มเดะ
ไปหาโลดไปหาโลดคร้านคร้าน
ลูกไปหาปู อย่ามาหัดคร้านอยู่นี่เด้อ
ไปหา
บอกพ่อเด้
หิวข้าวหิวข้าว
หิวข้าวบ่ไปหากิน
เจ้าเฮ็ดไว้แล้วติ
เฮ็ดแล้ว
คร้านไป
อืม คร้านหายใจโลดซั้นน่ะ ลูก
เอ้ยมันสอดูได้คร้าน
โอ้เฒ่านี่แหมเป็นซั้น
โอ้คร้านไอแม่มึง เจ้าไอดอก
คร้านหายใจได้แม
เฮ็ดก่อนโลดค่อยคร้าน
พ่อมาบ่ได้กินเลาสิร้ายอีก เลาแฮ่งไปอั่นนาอยู่ จักหน่อยเลาขึ้นมาบ่มีแนวกินเที่ยงเฮ็ดจั่งใด
โอ้ย ผู้ใดอยากหยังก็หาเอาตั่วคร้านไป
โอ้ยใช้ก็บ่ได้เนาะโอ้
เสียมอยู่ไส หาเสียมมา
เสียมก็อยู่ป่าพุ่นแหล้วเนาะ
อีหยังนั่น อีหยังอยู่ในขาเจ้านั่น เพิงติ น้ำปื้อๆต้นต้นอยู่นี่
เพ่งพึ่งตายอยู่ไสมีอยู่ไส
โอนต้นอยู่นี่ไหม งางขาออกดู
มี ยังข่อยแฮ่งย้านอยู่เลย พึ่งวะ
หังบักไงพุ่นน่ะ
แส
อู้ข้านบอก
โอ้ย แฮ่งย้านพึ่งอยู่ ไป
ไว้
ไปขุด
โอ้ย
ไปขุดสิฝังไว้นี่เด้ พ่อมาพ่อสิหายแล้วสิหิวข้าว
ฝังรถบ่คร้านฝัง
ว้ายฝังยากมันดินมันแข็งข่อยก็เผาแม่น้ำเฟืองนี่แหละแล้วง่ายไว้พร้อม บ่ไหวเดี๋ยวพ่อก็มาแล้ว โอ้ย ทำไปหาตัวข่อยแฮ่งย้านมันบงแฮ่งย้านผึ้งอยู่ มันมีอีหลีติ
คร้านเลย สิไปหาขุดไสปูนสิมียามนี่
ปูก็อยู่หน้าตัวจะมันอยู่ทางหลังคาบ้านติ
หลังคาบ้านบ่อึดเด้ล่ะตะปู
มาแม่เห็นคุยแล้วเนี่ยนี่เนี่ยคุยน่ะ
โอ้ เกือบก็ขี้คร้านใส่แม่น คาบเอาดอก สิให้ บาดจมก็บ่คร้านจมนี่ ห่ามึง โอ้กูคร้านลุก โอ้ แม่งปูก็เลิกเถอะเนาะ คุ้งคร้านขุด โอ้ โอ้ ถึงไงแม่มันดอก คร้าน อยากสิแตกหยังปูซื้อ โอ้
พี่อ้าย จะมานอนหยังอยู่นี่ พี่อ้าย เอา พี่อ้าย
อืม
จะมานอนหยังอยู่นี่
นอนใส่เลย
นอนข้างหูปูนี่แหล้ว
โอ้ อยากนอนเนาะ
เอาเนี่ยข่อยคือบอกมาขุดปูเจ้าคือมานอน
คร้าน
เอาเจ้าคือคานโพดคานโพดแท้ ปาด คานว่าสั่นขุดไปหูบักไงใส่ปูเจ้า
บ่มีแนวใส่คร้าน
เอา คานได้จังได เอาพี่อ้ายลูกทำไมเอื้อยแล้วมาแล้วนั่นไหม
แม่นี่มาได้กูคร้าน
เอา เจ้าคือคานคักแน่แท้ คันคานปานนี้สิเอาคอยได้สันบ่
ฮะ
คันคานปานนี้สิเอาคอยได้สันบ่
อิหยังเกาะ
คันคานปานนี้สิเอาคอยได้บ่
เอาได้อยู่
เอาเจ้าคานแล้วไหม
คร้านแต่แนวอื่น
เอา แม่นสันบ่
เออ
คือว่าคานเอานำแน่
บ่
เป็นหยัง
เซาคร้านแล้ว
เจ้าคานแล้วบ่ ป้าสัน ลูกแม่ สิเอาคางหูปูสันบ่ โอ้บัดแนวนี้เจ้าบ่คานเนาะ เร็วๆ
โอ้ยติสิพาคร้านแนวนี้มันบ่แม่นแนวคร้านเดะ
โอ้แลนไว้ปานหยังเนาะเจ้า